ตามเทศกาลมาแต่โบราณ มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาตำนานกล่าวไว้ว่ามีถึงพันรูปมีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่อดีตกาล ต่อมาได้กลายเป็นวัดร้างเพราะสภาพบ้านเมืองที่เกิดจากภัยสงคราม จนกระทั่งเมื่อพ.ศ. 2477 ท่านครูบาเจ้าอินทจักรรักษา พระสุธรรมยานเถรที่พำนักเดิมท่านอยู่ที่วัดป่าเหียงกองงาม อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนได้เดินธุดงค์ปฏิบัติธรรมในเขตป่าที่ตั้งวัดน้ำบ่อหลวงนี้ พร้อมด้วยพระภิกษุที่เป็นศิษย์จำนวน10 รูปในครั้งนั้นศรัทธาประชาชนในเขตตำบลสันกลาง ต่อมาแยกออกเป็นตำบลน้ำบ่อหลวง เมื่อพ.ศ. 2535 ซึ่งมีพ่อขุนอนุพลนคร ก.นิมานันท์เป็นประธานและนายปัญญาพิญโยฤทธิ์พร้อมด้วยประชาชนในตำบลใกล้เคียงมาร่วมทำบุญ ตักบาตรแล้วนิมนต์ท่าจำพรรษาณวัดน้ำบ่อหลวง วนาราม แห่งนี้ วัดน้ำบ่อหลวงซึ่งเดิมเป็นวัดร้างมานานได้กลับมาเจริญรุ่งเรืองเหมือนในอดีต ก็โดยอาศัยบุญญาบารมีของท่านพระครูบาเจ้าอินทจักรรักษา พระสุธรรมยานเถร ได้อบรมศีลธรรมแก่ประชาชนทั่วไปจนมีความรู้ความเข้าใจในศีลธรรม กรรมฐานนำศรัทธาประชาชนให้เกิดความเลื่อมใสในหลักธรรมด้วยการนำปฏิบัติ โดยศรัทธาประชาชนได้สามัคคีบริจาคทรัพย์บำรุง บูรณะก่อสร้างวัดนี้ ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นแต่มิได้สร้างสิ่งปลูกสร้างให้ใหญ่โตหรือสูงมากนัก โดยมีความตั้งใจจะให้เป็นวัดที่รักษาสภาพป่าไว้ เพื่อลูกหลานจนปรากฏเป็นรมณีสถานอันน่ารื่นรมในปัจจุบันวัดน้ำบ่อหลวงมีความเจริญในทุกด้าน มี ความมุ่งมั่นที่จะรักษาปณิธานของท่านครูบาเจ้าอินทจักรรักษา พระสุธรรมยานเถรคือการพัฒนาจิตใจศรัทธาประชาชนให้เกิดความรู้ความเข้าใจใน ศีลธรรมกรรมฐานปฏิบัติตามคำสอนที่เป็นสัมมาปฏิบัติอนุรักษ์ไว้ซึ่งผืนป่าให้คงสภาพเดิมมากที่สุด และการอำนวยให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม ประเทศชาติซึ่งมีลูกศิษย์ที่เคยอยู่รับใช้ใกล้ชิดผู้สืบสานเจตนารมณ์ของท่าครูบาเจ้าอินทจักรรักษา คือพระครูธรรมาภิรมย์ อินถาวรธรรมโม เจ้าอาวาสวัดน้ำบ่อหลวงรูปปัจจุบัน